ก็ต่อนะ
มันยากตรงมันปิงมากนั่นแหละ
เราต้องหาเซิร์ฟแบบไม่ ping นะแบบนี่อ่ะ เอ็น เอ กูว่า ping แน่นอนเนี่ย
แต่ไม่แค่กูกูไม่ปิงนะ
กูปิง แต่พอคนเดียวกูไม่ปิง
มันนี่สุดอ่ะอันนี้สุดของความ ping อ่ะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้ โอเคกูกัดสกัดได้ มาอุ้ยไอ้เหี้ยติด อืมมากูสกัดได้มาดิ ฮึบเอาว้าวไอ้เหี้ย
โคตรว้าวโคตรว้าวอ่ะโคตรว้าวอ่ะออกอะไรไม่ได้
อ้าวมันออกแล้วอ่ะบอสเอาไงดีวะมือกู บอส
ไปด่ากัน
บอส
มาหาด่านอื่นเล่นกันนี่อ่ะไซเบอร์พังเฮ้ยออกอะไรไปบ้าออกไปบัส
โอ้ติดกูมันติดกูมันติดกูบอสมันติดกูบอสตีไป
เฮ้ยออกมามามาออกมาได้ตาม
อ้าว ออกเลยออกเลย
มามา
<laughs> ตีหน้าเลย
ด่าไปด่าเลยไปด่าเลยไปด่าเลยละ ไปด่าละเอาเวลาเยอะหน่อยว่ะน้อยเกินสักสิบสิบนาทีอะ
โอ้ยเหี้ย
โคตรพังอ่ะ
เน็ตอะ
โอ้โหโอ้
เน็ตอะเน็ตพังอ่ะ
<laughs> เน็ตพังอะ
โอ้ยติดกูมันติดกูมันติดกูโอเค
เน็ตพังอ่ะเน็ตพังอ่ะ
โอเคเอาว้าวเหี้ย อ้าว
เรียบร้อย
อะไรอ่ะโอ้โหโคตรไวอ่ะ
โคตรไว
เฮ้ยได้อยู่
ไวจังวะ
ไปเล่นเกมฟุตบอลใน Roblox ก็ได้นะถ้าจะขนาดเนี้ย
เออได้ได้ละ
อุ้ยสวยบอส
อุ้ยวิ่ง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 ไป
อืม
เชีย
เออเอาติดกูอีก
ตีกัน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 ไปดิ
แย่งกันไหมให้ใครเข้าก็เข้าเลย
อ๋อ
ให้ต้นเข้าก็ให้ต้นเข้าไป
เฮ้ย
เออไปแล้ว
มึงดูบอทดิบอทแม่งไม่บอทแม่งไม่เข้าไปแย่งกันเลยอะเออนั่นแหละ
อืมมาดิมา มาไอสัตว์
แย่งไปเออ เพื่อนแย่งไม่ได้ก็เข้าไปช่วย
เฮ้ย บอสไปบอสไปบอสไป
เอามึงเอาเลยมึงเอาเลย
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้วะ
ไม่นะทำไมบอดมีสี่คนมันจะมีสามอ่ะ
ใช่เหรอ
กูก็ไม่รู้เออกูเพิ่งสังเกต
เออว่ะ อ๋อเหี้ยแล้ววะน่ะ
จิ๋วหาบอดโกง
ไอ้ต้นเอา
บอดขี้โกงเอาอะไรเอาไม่ได้
เดี๋ยวกูเอาเอง
เอาเลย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 นั่นแหละนั่นแหละ
กัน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 
นั่นแหละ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  เดี๋ยวกูไปอีนี่ให้
เอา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 
โอเค
เออไปต้น
โอเค เอากดผิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปเต็มลงไปลงไปไปตามตามไปตามไปตามไป เฮ้ยเข้ามาโอ้ไม่เข้า ชิบหายมันส่งดีว่ะ
อุ้ย
ตีหน้าแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
ตี
หมดไปหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่ามาลุกกันดิ มึงก็ใจเย็นๆดิ
ไอ้เหี้ย
เออไป
อึ๊บเอาว้าวเหี้ย
เอาไปต่อ
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นโคตรเลิกโคตรโลกอ่ะ
คนเลิกเลิกดูฟังเลิกเฮ้ยเหี้ย สวย
กูตีไม่ได้กูตีไม่ได้กูตีไม่ได้
โอเค ที่ไปที่
ตีเข้าไปเหี้ย คนว่ะ ยัย
เฮ้ย
มึงวุ่นวายจังวะไอ้เหี้ยตีไปดีตีเฮ้ยเหี้ย
ว่าว่า
อย่ากดดันเดี๋ยวกดออก เอาดิ เอาอะไรอ่ะ เอา ตีไม่ไปเอา
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
จะแยกกันทำไมวะ ฮึบ
ไอ้โมเดลอะไรอะ
ฮึบ กูว่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ก็ก็
ต้นทำไร
ไอ้ ทำเหี้ยไม่รู้ทำอะไร
มันใช้ร่างกายเล่นเลย มันใช้ร่างกายเล่นเลยสัส
เออแต่ว่า
ฮึบเอาว้าวเฮียมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ย
บอสบอสบอสไอ้ไอ้ไอ้ต้นตีไป
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมันแย่งกันอีกเดี๋ยวกูว่ามันแย่งกันอีก
เอาถอนเขาอีกเอากูถอนเขาอีกเอา ตีตี
ฮึบ
เขาดิเขาดิ
ฮึบ เอาวีไม่ตีเราเอากูตีตกไปไหนอ่ะ
เอามันตีไปไหนกันวะน่ะ เอา
อะไรอะ
อ๋อ
อ้าวไอ้เป็ดอยู่นิ่งไอ้เป็ดอยู่นิ่ง อ้าวไอ้เป็ดออก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อ๋อไอ้ตอม ไอ้เหี้ยไป ไอ้ไอ้ตอมกูมีข่าวร้ายอะเพื่อน
อะไร
อะไร
ไอ้เหี้ยเป็ดอะคนเว้ย คน
เออ
เอา
ไอ้เหี้ยบอดบอดไม่ใช่เออคน
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยวะ ทำเหี้ยกูเนี่ย
กูตีเข้าโกตัวเอง
ยูศูนย์สามเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
กูโคตรโหดอ่ะ
เออเนี่ยมันบอกไอ้บอสด้วยยูอะยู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 เกบอสไอ้บอสมันบอกอะมันบอกยูอะ
กูโหดจัด เออ
ไม่อยู่เกอ๋ออยู่ไม่โดน
กูไม่ได้ชื่อยูกูชื่อบอส
ยูเกอะมันด่า ไอ้เหี้ยยูเกอะ
เขาไม่โดน
ตีตี
ฮึบ
เอ้า
เออ อืม
ไอ้ตี
อืมโอเค
มึงแล้วมึงดู
มาดิ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอามันจอยมาอ่ะมัน
โอ้โห
อุ้ย
จอยมาอ่ะ
นิดเดียว
อืมอะไรมาเอาบังไอสัตว์อ่ะมาเดไอ้เหี้ย
โอ้ นี่ไงตีกลับ
วันไหนเพื่อนวันไหน
อ๋อ
มึงจะ
ตีดิ
มึงก็มาเบียดกูตะโกนนะไอ้เหี้ย
ไอ้เกมยาโคตรยาก
เยอะยี่ฝรั่งมาเล่นได้ไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ย เย็ดแม่อย่างยากเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยา
เอ้ย
เย็ดแม่
ทำอะไรเนี่ย
มันตีมันตียังไงวะ
เนี่ยมึงเห็นว่าเออไอลิกไอลิกต้องมาโชว์อะดูดิ
ไอ้ลิกไอ้ลิกเออ
เนี่ยฝรั่งไอ้ฝรั่งเนี่ย
อุ้ยเออเอากูตีกูตีสวนกูตีกลับไปตีมาตีมานะ
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ไอ้โกโก้
เฮ้ยเฮ้ยเอาไป
ตีไม่โดน
ไอ้ โกโก้
ตีไม่โดนดิ
ฮึบ
เอาไป
เล่นตัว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 เล่น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นต้นต้นต้นสวยต้น
เอาแล้วมึงตีกลับหลังแล้วไป
ล้อหลอกล้อหลอก ล้อหลอก
เอา เออ
ไอ้ยี่นี่
มันเอา ฮึบ ฮึบฮึบ
หลอกหลอก
ฮึบ
ล้อหลอกล้อหลอก
ฝรั่งมันตีกันเอ้
เฮ้ยเขาดิเออ
ย
กูเองกูเองไอ้เหี้ยจบกันไม่ได้กูเอง
เอ้ยนายช็อตอะ นายช็อตว่ะ
นี่จังหวะชุลมุนจังหวะชุลมุน กูจ้วงเลย
หนึ่งสามอะไรใช่ไหม อุ้ยเชี่ยไม่ได้
โหหนึ่งสามโหกูจะชนะเลย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่มีแนวทางอยู่ตีตียืนกงเหี้ยอะไรกันล่ะ สวยสวยสวย สวย
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยสวยบอส <laughs> อุ้ยสวย
เฮียเนี่ย เอาตีอะไรอะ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 
อ่ะมากูสวนไอ้สัตว์มา
มาดิกูสวนอะ
ง้างอย่างเท่
แล้วกูสวนอะ เฮีย
ฮึบอ้าวไอ้เหี้ยว้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูงัด กูจะงัดให้
โอเคโอเคโอเคเอาว้าวเอาเฮ้ยตีดิเหี้ย
เอ้ยไอเป็ดมันเอาเฮ้ย
นี่ดูดูดู
เฮ้ย
ไอ้ลิกแม็กโชว์
ดูดูดูเอาจงเอาต่อ
เฮ้ย
อ๋อไอ้ลิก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 ไอ้ตัด
ต่อต่อต่อ
ไอลิก เดี๋ยวกูไปเรียกมอร์ฟี่มาตบมึงนะ
ไอ้อะ
ไอลิกเล่นอะไรเนี่ย
มาไอ้สัตว์นะกูเองไอ้เหี้ยมาดิมาดิ มา
ไอ้เกมเฮียโคตรยากเลยสัตว์เลย ไอ้เหี้ยมันก็ตีโลโง่ว่ะ
มันก็แค่ฮอกกี้ไว้มึงเคยมึงเคยเล่นกันปะ
เอาตีเลย
เนี่ยมันกำลังลูกมันกำลังจะออกนอกสนามพวกมึงก็ทำให้มันเข้าไปเหมือนเดิม
วะไอ้สัตว์
<laughs> กูกูด้วย
มันเล่นยากอ่ะ
ไอ้โคตรชวนหมดอ่ะ
เออ เฮ้ย
เล่นยากอ่ะ
เอ้ยไอ้เป็ดไอ้ไอ้เป็ดชนไอ้เป็ด
เฮ้ย
เฟส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโกกู โกกู เอาชนเลยกันอะ
เอาว้าวไอ้เหี้ยเออสวย
เอาไปเลยไปเลย
<coughs>
เอาแล้วพวกกูพวกกูมันได้เก็บบอลนะ
อุ้ยตีฟ้าไม่โดนไอ้สัส
ไอ้อะมันดูพวกกูดิ
วัดวัดตอนเอ้ยสวยวัดวัดสวยวัดสวย
บอลไปไหนพวกกูเดินตามอ่ะ มันเด็กเก็บบอลอ่ะนี่อ่ะ
เอา
นี่อ่ะ
เหี้ยติดไอ้สัส อ่ะ
ตีเขาดิเขาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาดิ
ทีเดียวเข้าไปเอาเว้ย ลิกไอ้ลิกไอ้ลิกสวยลิกลิก
ลิกไอลิก
ลิกขึ้นดีลิกลิก
มึงไปเอามอร์ตี้มาด้วยเอามันไม่เข้าอ่ะเอาเข้าได้ไงอ่ะเอาสวย
ไอ้เหี้ยเอาเอาเข้าเนี่ยเออกูเวงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอ้าว
อุ้ย เรียบร้อย
เอาอีก
ไปทำอะไรกันอ่ะไปทำอะไรกันอ่ะ
พวกกูพยายามกันแทบตายมันแตะเดียวพอมึงดูดิมันให้แตะเดียวมึงดู กูเลี้ยงกันแทบตายกว่าจะเข้าไอ้เหี้ย
เกมเหี้ย
แม่งแตะทีเดียวเข้าเลยอ้าวเอาอีกแล้ว
เฮ้ย อ้าว ไอ้
ไอ้ต้น report bot ดิแม่งโหดเกินว่ะ
อันนี้ก็ easy เลยบอสไป easy นะ
โอเคสองหนึ่งฟาดตีปึ๊บเออสวย
ตีตีโดนตีโดน
อุ้ย
อุ้ยไม่โดนอ่ะมากูฟาดได้เหี้ยมา ฮึบอ่ะกูฟาดได้ฟาดได้กูฟาดได้กูฟาดกูฟาดกูฟาด
มาดิ ฟาดดิ
แล้วกูฟาดต่อกูฟาดต่อกูฟาดต่อ
ฟาด ฟาดเหี้ยไม่ได้จนไม่ได้ฟาดไม่ได้
ฟาดต่อกูฟาดต่ออ่ะกูฟาดต่อกูฟาดต่อแล้วกูฟาดเอากูฟาดไม่โดนไอ้เหี้ยเอากูติดไอ้บ้าติดกู
ไม่ฟาดโดนนี่ไง
เอากูเอาว้าวเหี้ย
ไอ้ดิ ไอ้ดิ
เฮ้ย
ไอ้ดิเอาว้าวว้าวว้าว
ตีเอาตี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 ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรหมด
โคตรโคตรพยายาม
ไอ้อะไรกันตีเลยวะพวกกูเป็นเด็กเก็บบอลอ่ะไม่ได้เด็กตีบอลอ่ะ
อุ้ยเอาใครบังกูเนี่ย เอา
อ๋ออ๋อ
เอ้ย
ไอ้มาตีโดนอ่ะ
กูเองกูเองมาเออมากูช่วยมึงละกูช่วยมึงละมา
เอ้ยมึง
ฮึบมาติดกูไอ้เหี้ยมาดิมาดิสัตว์ติดกูมาดิ
เป็ดบอกมึงเล่นอะไรกันอะ
ฮึบเอาว้าวเหี้ยอะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
สวย
เออเหี้ยสวยเอาเป็ด
เอาไอ้เป็ดไอ้เป็ดยินนี่ไหมไอ้ลิก
หกสิบวิหกสิบวิหกสิบวิเสมอเอาเสมอก่อน เอาเสมอก่อนวิ่งไปวิ่ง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 
อีกสองลูกอ่ะอีกแค่สองลูกอะมันยากไอ้เหี้ยอะไรวะเอาพ่อมึงเหอะ เออสวยติดมา
บังบังบัง เบียดเบียดมันเบียดมันเบียดมัน นี่ไง
อืมสวย
เขาพยายามการตีรัวพวกกู
ไอ้ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
<laughs> จะไม่ใช่ไอ้ยี่ลิกกันไปวะ
เออ
ลิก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 
แย่งลูกเพื่อนอะ
หยุดหยุดโด ไอ้ลิกแม่งโคตรชำนาญไอ้สัส
ชอบในการเล่นบ่อยอ่ะแล้วกูจะเปลี่ยนกันพี่แล้ว
พวกกู พวกกูแย่งกันเป็นจระเข้แย่งอาหารเลย
ฮึบ
เอาไปดิ
เอาตีเอาตีลูกเดียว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 หลุด
ฮึ บ
หกห้าไม่ทันแล้วทำกลับ
ห้า
กู
โอ้ไม่ทันอะไร
ไป
ตีกลับแม่งเลย
อ่ะไอ้ลิกตีลิกอุ้ยลิก
เอ
เฮ้ย
สวย
อเอาอ่ะไอ้ลิกเอาเรื่องอ่ะ
ไอ้ลิงมันเป็นว่ะ
ไอ้บอสบอสฟังกูรอบสุดท้ายสองวิรัดทีเดียวพอ ขอเลย
พอเลย
ทำแอคทิกไปแอคทิกตีโอ้เฮีย
เอาทีเดียว
ไปดูกันอ่ะ
อะไรวะบัลลงดอมึงไม่ได้แล้วบอส
เรานอน
กูกูกูยิงเป็นสองโกอ่ะบนลงดอยอยู่ไหนอ่ะ